ครับ
ชบา
ผมโหลดเกม จะเป็นดราก้อนบอลครับ
โบเกเดวิเท กูมาอยู่ราชา
โอ้ยโหลนี้มาครับ
กู เลยตะกุดออกไปว่าเบเท
ดูว่าโหลดอะไรครับ คุณกดเข้าไปที่ Google
กูหลังนี่หว่าเด็ดเนาะ มันเลยล้างยากเลย
ตามผมครับ
ใส่เครื่องไอ้นี่ต้องฉีด เอาไอ้ถ่ายแล้วมัน
ตัวอันแรกเลยครับ
เดี๋ยวกูล้างเลยดีกว่าเอาไอ้นี่มาคุ้มเลย
จะเจอหน้าแบบนี้
ก็ผางห้องเด้ห้องสระ
จะเลื่อนมา
เออนั่นละไว้นั่นละ
น้ำเด้ ก็ถังปูนก็ถังหนึ่ง
แล้วก็เจอดราก้อนบอลอะไรแบบนี้ครับ กดรูปเราโหลดเหมือนที่ผมใช้ค้อนนะ
เดี๋ยวมีดอกอย่างเยอะเลย เกิดเขาลบนะ
ครับ
เอารถจาม
แบบนี้เรา โหลด รอ5 นาทีครับ
จาม กิน
ขึ้นให้รอโหลด ก็รออีกที
ไม่รู้อ่ะ
รออีกที
มันยืนนอนเกือบตีห้า
งั้นผมขอตัดก่อนครับ
ไม่รู้
ตัดตอน
ไม่รู้ยัง
เอาครับ ก็คุณได้โหลดนี่ตาตามนี้กดเราโหลด ครับ
เด็กเป็ด
จะปิดอะไร
เด็กเป็ดนะเนี่ย เด็กเป็ดแม่งแรงอันนี้ถ้ามาลงเลย
รอก่อนครับ
ฮัลโหล ตีไหมเนี่ย
นี่ผมได้ดูอันอื่นครับ
ขายมันก็บอกมาห้องมาอุ่น เฮ้ย
เข้าดู
ตีมันเลยตีมันเลย
อันใหม่ครับ ขอดูอันนี้ครับ ให้ผมมาดูผมมาดูพูด ผมมาดูเนี่ย
ละ
ดูอันนี้กันเถอะอันนี้ บ๊อบซี่เดวิด
ละ ละ ไปนอนเลยนะ
คำ
อาจารย์แล้วมันเลยก็
นี่ใบที่เคยกดแล้วหรอ
โอ้เย็นสบายเกินเอง
นี่เลยเลย ลาบตา อันนี้รถเยปตา โอ้นั่นไหนเราโหลดดูครับ มันเป็นด้านอื่นที่ผมโหลดเมื่อกี้ครับ คืออันนี้ เนี่ย
เก่งมากจาน
ผมเด่นอยู่ครับ
อะไรไว้
โหลดทีนี้กดเข้าไป กดเข้าไปนี้
รายงานเนาะแต่ว่า <coughs> ตอนแรกอะมันอาจจะรายงาน
ก็ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่ามัน รายงานหรอกเนาะแต่ว่ามันเป็นมึงแน่นี่
เข้าไป
แต่ว่ามันเลยมันอาซีซั่นมันอาจจะว่าประมาณโปรด
อย่างนี้ว่าเข้าไป ได้ ตรงปุ่มข้าม
ออกขวาสอง
นี่
แม่งขวาสาม
หน้าตาแบบนี้
อ้อมขวาหลังไปอีกตัวหนึ่ง
ชุมมึงจะเอาอันเอาอันนั้นลงมาละ
เอาลง
ให้คุณโหลดอันนี้ครับ
ลงช็อตตายเหรอ
กดเข้าไป
มึงเบิ่งลูกมึงว่ะ
ไม่มีอะไร
ดาวหนึ่ง
ถ้ามันไม่มีใช่ไหมครับ
เวียมันดาวหนึ่งเวียมันชุบโมงเลยเวีย ไหน
นะหาคำว่าเราโหลดครับ เราโหลดครับ
ชุบนะชุบนะ ได้
ต้องหาที่ได้ แต่นี้ครับ
ไอ้กูอยากได้ให้สกิลลำของ
ขอเข้าใหม่ก่อนครับ
มันเดินมา อะ
ดื้อไหม
ไม่กูลืมใส่มา
เอาเมียนซะเนี่ย
เอาหนึ่งแม่งตายชิบหาย
เดี๋ยวเวลาเมียนแล้วล่ะกู
ตัวเอ็นมันอัดตีแค่เดียวมันก็ตายแล้ว
เดี๋ยวโก ทั้งเบื่อทั้งเมื่อยกับมัน โอ้ยผลดึงเลยเด้อดึงสายเด้อ
เอาหนึ่งหน่อย
นี่เดี๋ยว
มาเลย
เราโหลดแล้ว
ดาว จานนี่อาจารย์สองแล้วนะ ดำดิ
ถ้าใครโหลดแล้ว ครับ
ย่างโอ้
กดไป
ออกขวาหนึ่งจาน
แล้ว
โหอาจารย์กูโลดอาจารย์กูฮิวโน่ จาน
เอาออกมาหมดก่อนนะครับ
ไปทางไหนบ้างหนึ่งนะ ซ้ายหนึ่ง ซ้ายหนึ่งขวา ระยะไกลเลยเบิดอาจารย์ น้ำมันตอนไหนหนึ่ง มาใส่
คำว่าเราโหลด ครับเราโหลด คนเราโหลดได้มันอยู่ทางด้าน ครับ
แต่หนึ่งอาจารย์ แต่หนึ่งอาจารย์
ด้านนี้ครับ
โอ้จานมันโกงมันแรงเฉียง
จริงไว้
อาจารย์มาดูผมเล่นแล้วโอ้โห
ฉีดออก
จะมาตัวนึง
ฉีดออกยังไง
ชิบหาย
เอาน้ำสเปรย์ฉีด
เดี๋ยวครับหาคำว่าโหลดมา
เมื่อกี้ท่อมันตันมันไหลไม่สะดวกมันเป็นเหมือนเป็นมุ่นนะเข้าใจไหม ไหลออก ไอ้ท่อมันก็ไหลหล่นลงมาใช่ไหม
เออจานไม่รู้สิ จะไปกลาง
นักเรียนขี่ไปโปก
เด็กไรก็เปิดหัวโป่งอ่ะไอ้เหี้ย
อันข้างหลังตู้เย็นเนี่ยไปจานโยกออกไปฟันถิ่น
เอ๊ะจานกดหน่ะ
ไปโยกออกไปฟันถิ่นกูเนี่ยไป
เอ็นเอตัวอาจารย์ตัวมันยิงหัวตึงเดี๋ยวมันดาวเลยเนาะ
ทำไมมันดูด
เฮ้ยดูเนี่ยเป็นไขกันเสีย มาหาพ่อ
จานกับหัวดาวนึง
ไม่ใครเอามาหาพ่อก็ได้ นี่ บาย
อ้าวโคตรลืมไปดีว่าเฮ
บายพ่อเจียเนี่ยบาย้
ย
บาย
กูตอนนี้กับหัวมันนึง
ไปหลุดหนีเอากันไปอย่ามาไว้ใกล้กู
อ่ะ
เอาอูเอาอะไรมาห้อง
เอาสาวลอง
เอาอะไรมาห้อง
อยากนอนเอาเนี่ยโหลด
มีหลายแบบ
เอาอะไรมาห้อง อะไรอยู่ใส่อ่ะ
จานตรง
ยางหมู่บ้านนะ
นี้
คนกดโหลด
ลูกยางไปถิ่มใส่พอมึงเก็บบ่เคยเก็บ
เรื่องย่างอยู่นี่เดียวถูกนะ
อืม บ่เคยเก็บมาให้ลูกดีๆหรอก
เอาดินน้ำมันลองกันอยู่หรอกไม่ต้องลุ้นดอกกว่าอยู่เลยดิ
เอาดินมัน
ดาว
เนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยดิ
บ่อยู่
ก็ได้
มันดัง
โอ้ จาน
ถ้าคนเอาโหลดไปโหลดทางด้านจุดครับ
ไปดาว
นะผมขอปิดคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบาย
มันอยู่ทางนี้จาน